แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว UJ นะครับ สกุลเงิน UJ นะครับยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นชัดเจนนะครับ เรามาให้ดูนะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งตลาดนะครับสร้าง swing low ตรงนี้นะครับ แล้วก็ break swing high ชุดนี้BOS ขึ้นไปได้นะครับ แล้วยังไม่สามารถที่จะทำในส่วนของconfirm swing high นะครับ ยังทำไม่สำเร็จนะครับเดี๋ยวเราจะคาดคะเนไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะวางหาโซนแนวรับกับโซนแนว ต้านของตัวสกุลเงิน UJ นะครับ ในวันนี้ เราก็ จะหาโซนแล้วนะครับ เดาไว้ก่อนนะครับ ว่าตรงนี้ confirm swing high แล้วกัน ครับ ดังนั้นเราจะมีโซนแนวรับนะครับ อยู่ที่ราคาเนี่ย 159.136 แล้วก็โซนแนวรับที่2เนี่ยอยู่ที่ราคา 158.800 นะครับ ส่วนโซนแนวต้านนะครับ เราจะมีโซนแนวต้านที่โซนราคา 160.696 โซนแนวต้านที่ 2 นั้นก็จะอยู่ที่โซนราคา 161.032 นะครับ กลยุทธ์ในการเทรดนะครับ เราจะรอสัญญาณเนี่ยลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ 1 หรือว่าลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ 2 แล้วเราก็รอสัญญาณแท่งเทียน confirm นะครับ หรือสัญญาณแท่งเทียนกับตัว PA buy นะครับ เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียนกับตัว PA buy buy กลับขึ้นไปนะครับ <coughs> เก็บ TP ที่ราคา 159.916 ครับ stop loss ก็จะอยู่ราคา 158.64654 อันนี้เรามาดูกลยุทธ์ในการอ่านเรื่องฝั่ง sell บ้างนะครับ รอสัญญาณขึ้นมาทดสอบที่โซนแนว <coughs> รับที่ 1แนวต้านที่ 1 นะครับ หรือว่าขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ 2 แล้วรอสัญญาณแท่งเทียน confirm นะครับ แท่งเทียนกับตัว PA sell นะครับ มีสัญญาณแท่งเทียนกับตัว PA sell sell กลับลงมานะครับ เก็บ TP ที่ราคา 159.916 Stop loss ก็จะอยู่ที่ราคา 161.178 ชุดนี้ก็จะเป็นแผนเทรดฝั่ง buy และฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของตัว UJ วันนี้นะครับ